So come on and put your hand on it. Now what's down with a wham on it?
Like bam, like blow, like blam, like wow.
Rockstar Present Zombies Theft Auto 5 แล้วภาค1 2 3 4ล่ะ
เมื่อความสิ้นหวังกำลังมาเยือน เหล่ามนุษยชาติต้องฆ่าฟันกันเอง ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ได้ แต่จะหารู้ไม่ว่า การมีชีวิตอยู่รอดในโลกที่วิปริตใบนี้นั้น ผู้รอดชีวิตต้องใช้ความกล้าและความพยายามสักเท่าไหร่ กว่าจะผ่านพ้นโลกาวินาศนี้ไปได้
ไอออสตูดิโอกำกับ ข้าคือแฟรงกิน คินตัน เป็นผู้ชายคนเดียวที่รอดชีวิตในเมืองลอสซันโตส ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เกิดเหตุการณ์เชื้อไวรัสระบาดทั่วทั้งเมือง ทุกคนต่างก็บรรจบด้วยการติดเชื้อ ยกเว้นตัวข้าเอง แต่แล้วข้าก็นึกขึ้นได้ว่าข้าต้องเดินทางเพื่อที่ประสบกับความจริง ข้าต้องกู้โลกใบนี้ให้ได้ ข้าถือปืนแล้ววิ่งไปตามท้องถนนท่ามกลางพายุ กับเสียงโหยหวนของความน่ากลัว ความน่าสะพรึงของพวกมัน คือการอยากกินสมองของคุณนั่นเอง หากคุณยังมีชีวิตรอด คุณก็ต้องทำเหมือนผมแน่นอน ผมวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ และแล้วผมก็รู้สึกตัวว่า กูติดเชื้อไอ้เวรเอ้ย การที่ติดเชื้อนั้นทำให้ผมล้มลงท่ามกลางพายุฝน พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง กูก็เปลี่ยนเสื้อมาได้ยังไงไม่รู้ และกูก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปปุ๊บ เอ๊ะ กูลืมของ แป๊บหนึ่ง กูลืมของในรถ รอแป๊บหนึ่งนะ ขอไปเอาของก่อนปุ๊บนี่ไงกูลืมกุญแจไว้ในรถนี่เอง อ่ะ โอเค สตาร์ทรถ การเดินทางด้วยรถยังสบายกว่าปลอดภัยกว่าแต่กูติดเชื้อโอเคไม่เป็นไรกูก็วิ่งต่อไป วิ่งไปกับรถนี่แหละ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ เฮ้ย ก็ยังไม่หยุดอยู่ หยุดสิวะ หยุดเด้เฮ้ยกูจะยิง Zombies เดี๋ยวดิ เฮ้ยมึงมาดักหน้ารถกูสมน้ำหน้า และแล้วรถก็พัง กูก็จอดอยู่ข้างโรงแรมแห่งหนึ่ง วิ่งออกมาเจอ Zombies ล้อมรอบ ทันใดนั้นเองก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่ากูต้องมีชีวิตอยู่รอดให้ได้ ก็เลย ไปที่ โรงงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากที่กูอยู่นี่ไม่ไกลมากนักกูก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถต่อไป ที่ไหนได้ กูขับไปขับมา รถแม่งเสือกพัง โอเคไม่เป็นไร เราก็จอดกันตรงนี้แหละ และแล้วเราก็หยุด อยู่ที่นี่ สักพักหนึ่ง กูถือปืนมาไล่ยิง Zombies ต่อ ไล่ Zombies ไล่ยิง Zombies ดูมันดูท่าเดินของมัน โกงตูด นี่แน่กูยิงแม่ง เฮ้ยยิงไม่โดนเว้ย ไป กูต้องรีบไป กูคือแฟรงกินคลินตันกูต้องมีชีวิตอยู่รอดแต่กูก็ติดเชื้อ กูก็วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป มันไม่มีวันหมดนะฮะ Zombies พวกนี้ เยอะจริงๆกูก็ยิงต่อไปแหละ กระสุนกูก็ไม่จำกัดเนาะ กูถ่ายทำมาตั้งแต่ ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องกระสุนยังไม่หมดนะฮะ Zombies ก็ตามเราเข้ามาที่ ถนนสายหนึ่ง เราเกือบจะติด เขาเรียกว่า ความ หายนะ ใช่ปะวะ เฮ้ยมันไม่ใช่ซอยตันเว้ย อ่ะกูก็วิ่งต่อไป วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆจะเอกับ Zombies กูก็ยิงหมดแหละ นะฮะก็วิ่งไป วิ่งไปข้างหน้านั่นเองนั่นคือโรงงานผลิต ผลิตอะไรวะแต่รู้สึกว่ามีเสียงอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยเมื่อกี้จับๆเนี่ยเฮ้ยแม่งตกใจหมดเลยไม่ได้วิ่งแม่งโอ้โหเพียบเลย มึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามาไปแล้วบายบาย โรงงานนี่ไง ที่ได้ข่าวมาว่า เป็นโรงงานผลิตยา อะไรก็ไม่รู้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็น Zombies ก่อนอื่นต้องขอกำจัดข้างนอกแป๊บหนึ่ง ขึ้นไป ห้องนี้ไง ห้องนี้หรือเปล่า อ้าวทำไมห้องมันโล่ง สรุป กูคิดผิดใช่ไหมเนี่ย ช่างมัน ในนี้มีคนตายอยู่2 คน แม่งเอ้ยกูจะถูกแดกนี่เนี่ย ไปแล้วเว้ย อย่างน้อยข้าก็ยังมีชื่อเสียง ก็คือแฟรงกินกินตัน ใน Zombies Theft Auto 5 นั่นเองนะน้องๆทุกคนจำไว้นะว่าข้าชื่อแฟรงกินกินตัน ทางดีๆกูไม่วิ่ง กูวิ่งแต่ทางเหี้ยๆนะฮะ ก็ถ่ายทำมาทั้งวัน ฝนตกแม่งทั้งวัน ฝนตกมาลอสซันโตสก็ยังไม่ น้ำท่วมสักทีนะฮะฝนไม่มีวันหยุด นะฮะแสดงว่าฝนทำงานทั้งวันนะ หมุกเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ก็วิ่งต่อไป ตามหาความจริง โรงงานแห่งนี้ที่ผลิตยา แหล่งผลิตยาตรงไหน เราก็วิ่งตามไปเรื่อยๆวิ่งไปตรงไหนมีทางตรงไหนมีทางข้ามกูวิ่งไปหมด วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆไม่หยุด อย่าหยุด ถ้าหยุดเราก็ตาย ที่สุดแล้ว เราก็ต้องขึ้นบันได ขึ้นไป ขึ้นอีก และเราก็เจอกับ ความจริง ก็คือ ฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า กูก็วิ่งต่อไป เพราะกูกลัววันหนึ่งกูจะเป็นพวก Zombies กูต้องหาความจริงให้ได้ ในโรงงานแห่งนี้ ยังไงก็ เริ่มเหนื่อยแล้ว อาการของไวรัสเริ่มกำเริบ มันทำให้ ตัวคายเจ็บไปทั้งตัว ทั้งหนาวสั่น ทั้งทรมาน ในที่สุดแล้ว ตัวข้าพเจ้าก็สำนึกได้ว่า ถ้าข้าตาย ทุกอย่างก็จบสิ้น ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชม สำหรับคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อนะอย่าลืมกด Subscribe ให้กับแฟรงกินคินตันด้วยลาก่อนนะฮะ